บทสาธยาย ปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์ อิทะภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทัญเยวะ สาธุกัง โยนิโส มนสิกโรติ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสมิงสติ อิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปปาทา อิทัง อุปปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิง อสติ อิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธา อิทัง นิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย สังขาระปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยา นามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป นามรูปปัจจยา สลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน อุปาทานะปัจจยาภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ ภวะปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยา ชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสาสัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะ ทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชชายะตเววะ อเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ แห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธา วิญญาณ นิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณ นิโรธา นามรูปะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปะนิโรธา สลายตนะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธา ชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส สุปายาสา นิรุชฌันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะ เกวรัสสะ ทุกขขันธัสสะ นิโรโธโหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้